ลักษณะนามนะครับนี่เป๊ะเลยเป๊ะเลยที่บอกว่าเตรียมตัวมาเรื่องลักษณะนามแล้วก็เจอเรื่องลักษณะนามจริงๆนะครับมั่นใจไหมครับ
เฮ้ย เป๊ะเลย
มั่นใจครับ
น่าจะครับ
มั่นใจนะครับอ้าวมาดูข้อนี้กันครับ คำถามนี้นะครับเกี่ยวกับป่า เออ
ครูทอมจะถามลักษณะนามเกี่ยวกับต้นไม้ใช่ไหมครับ
บอกครับ อ๋อไม่ใช่ครับ
ใบไม้
อ่ะก็ยังไม่ใช่ แน่แน่
เอ่อ ดิน
ดินก็ยังไม่ใช่
กิ่งไม้
กิ่งไม้ก็ยังไม่ใช่พอนะครับน้องเจมส์พอนะครับฟังครูทอมดีกว่านะครับครูทอมอยากจะทราบครับว่าลักษณะนามของป่าคืออะไร
ระหว่างป่าหนึ่งผืนหรือป่าหนึ่งแห่งครับ
สิบห้าวินาทีจับเวลา
จับเวลา
พื้นเหรอ แห่งวะแห่งแห่งหรือพื้น เอาดี
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาแล้วครับ
ต้องตอบแล้วครับจะตอบว่า
ข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่งคือป่าหนึ่ง
พื้นครับ
พื้นครับ
ทำไมถึงตอบว่าป่าหนึ่งผืนครับ
ไม่ใช่ครับ
แล้วทำไมเราถึงไม่คิดว่าเป็นป่าหนึ่งแห่งล่ะครับ
ไม่เคยได้ยินเลยครับ
ผมไม่เคยได้ยินแต่เคยได้ยินป่าหนึ่งผืน
ครับ
จริงไหมเคยเคยได้ยินจริงไหมครับ
ก็ไม่เคยเหมือนกันนะ
เอาก็ไม่เคยทั้งคู่ไม่เคยก็บอกมาตั้งแต่ต้นนะว่าไม่เคย อ่ะทีมฮอนกฮูกครับถ้าทีมฮอนกฮูกตอบฮอนกฮูกจะตอบว่า
ผืนค่ะ
ผืนเหมือนกันเลยทำไมถึงตอบผืนครับ
เพราะว่า
หนูเคยดูในทีวีอะค่ะ พวกพยากรณ์อากาศอะไรเงี้ยเขาจะอย่างเช่นป่าผืนนี้แห้งแล้งอะไรประมาณเนี้ยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ เป็นแห่งมันจะแบบ
ไม่เคยเห็นเขียนอะไรประมาณเนี้ย
ไม่น่าไม่เคยเห็นป่าหนึ่งแห่งอะค่ะ
อ๋อนี่นี่แสดงว่าเวลาที่เราดูข่าวต่างๆนะครับเราพยายามฟังด้วยนะครับว่าเขาใช้คำศัพท์ว่าอะไรลักษณะนามว่าอะไรฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับเวลาเราดูข่าวเวลาเราไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าเราเป็นคนช่างสังเกตเราก็จะมีความรู้มากขึ้นนะครับและฝากถึงสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับว่าเวลาที่เราจะพูดจะทำอะไรออกสื่อเราก็ต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องด้วยนะครับจะได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กและเยาวชนอีกมากมายครับแต่ที่บอกว่าได้ยินข่าวบอกว่าป่าผืนนี้ตกลงแล้วสื่อมวลชนเขาใช้ถูกหรือเปล่านะครับอ่ะทีมกอไก่ตอบมาแล้วว่าป่า หนึ่งผืน ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าต้องตอบให้ถูกเท่านั้น
ทีมหนึ่ง
ป่าหนึ่งผืนตอบมาแล้วว่าป่าหนึ่งผืนคำตอบนี้เด็ดหรือไม่เด็ดครับเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะและคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ เด็ดนะครับแม่ ป่านะครับลักษณะนามคือผืนนั่นเองนะครับเราต้องใช้ให้ถูกต้องนะครับ